พี่น้อง วันนี้ไร่ธนภูมิก็ได้มาทำการ สางใบพี่น้อง นี่ครับเจ้าของไร่ตัวจริงเลย แฟนผมเอง สูงร้อยเจ็ดสิบนะครับเนี่ยแล้วดูอ้อยของผมครับพี่น้อง แปดเดือนครับ น่าจะประมาณ สามถึงสี่เมตรได้ครับเนี่ยดูครับเนี่ย กอหนึ่งกอหนึ่งก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องมีทั้งเยอะทั้งน้อยปะปนกันไป นี่ครับเนี่ย ค่ำแล้วพี่น้อง ห้าโมงกว่าๆแล้ว กลับบ้านดีกว่าวันนี้ครับเนี่ย วันนี้ก็ทำมาได้สัก ทั้งวันแล้วพี่น้อง นี่ครับเนี่ย ล็อกเชือก กันโยกกันซี ประมาณนี้เลยพี่น้อง ความยาวของแต่ละแถวน่าจะประมาณสัก เกือบสองร้อยเมตรนะครับเนี่ย นี่ทำเมื่อวานพี่น้องแถวนี้ทำเมื่อวานครับ เลาะกาบสางใบ อ้อยแปดเดือนครับพี่น้อง นี่ครับ มีซีมีบิบิดมั่งแต่ยังไม่ล้มพี่น้อง ก็เลยมาพยุงมาให้มันตรงๆหน่อย ประมาณนี้แหละครับเนี่ย มีบางที่ที่มีซี แต่ไม่ถึงกับล้ม ก็ได้มาล็อกเชือก นี่ก็จะถึงเวลากลับของเราแล้วครับเนี่ย เวลากลับบ้านแล้วห้าโมงกว่าแล้วพี่น้องอ้อยแปดเดือนครับ ประมาณนี้เลย ภารกิจของไร่ธนภูมิเราช่วงนี้ก็จะวนอยู่แต่กับอ้อยอย่างเดียวเลยพี่น้อง มันไม่อยากไปเจอป่ามันเลยครับเนี่ย เน่าตรึม นี่ครับประมาณนี้เลยพี่น้อง ลอกกาบสางใบ แปดเดือนครับ พอได้บ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไร่ของเราตั้งอยู่ที่ บ้านน้ำซับ ตำบลคลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับผม ประมาณนี้แหละครับ กลับบ้านแล้วครับพี่น้องวันนี้พรุ่งนี้ มาต่อกันใหม่ สวัสดีครับ